สวัสดีตอนเช้านะครับ วันนี้หนาวอยู่ที่ 17 องศาทุกท่าน รอพระนะครับ พระจะมาตรงปากซอยนะครับ
โอ้แดดออก หนาวอยู่บ่ทางนี้จ้ะ
17 องศาคุณเด้อนี่ มันหนาวจังได
ว่าสิ บ่ใส่เสื้อแขนยาวของขี้หนาวๆเนาะ <laughs> ยามขึ้นกันนะยังว่าโอ้ ใส่แขนยาวเข้าไปฮอดปลายฮอด
เป็นปีใหม่พุ่นละหนาวยาวๆเลย
มานั่งร้าน
ว่าไปโน่คุณ เออลงมาตัว
ว่ามันมีอยู่บ่
เออเดี๋ยวเป็นไงเนาะ
อย่างมันมีผู้ออกมาอยู่ ผมก็ตื่นสายแห้ง
ว่าอยู่คือบ่เห็น
หนาวหนาว อีกอย่างหนึ่งผู้เฒ่าบ่สำบายครับเพิ่นเป็นหืดขึ้นเป่าเพิ่นจนฮอด
กรวดน้ำอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลเด้อ
ตี 3
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคารังเอวะเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกัปปติ อิทิตังปฏิตังทุมหัง ขิปเมวะสมิสตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยถามณิโชติรโสยถา วุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติ อายุวันโนสุขัง พลัง สาธุ